ที่สุดระดับโลกเซ็นทรัลพัฒนาทุ่ม ห้าร้อย ล้านบาท สร้างปรากฏการณ์ Entertainment Countdown ทั่วประเทศดีที่สุด ตลอดกาลเซ็นทรัลเวิลด์ Times Square of Asia บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัด มหาชน เบอร์หนึ่งอสังหาริมทรัพย์ไทย และผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัล สี่สิบสี่ สาขาทั่วประเทศ ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และกรุงเทพมหานคร ประกาศความยิ่งใหญ่ของงานเซ็นทรัลเวิลด์แบงคอก countdown สองพันยี่สิบหก The Original A Tribute to Love ณ เซ็นทรัลเวิลด์ Times Square of Asia แลนด์มาร์ค countdown หนึ่งเดียวใจกลางเมือง และ Thailand Countdown สองพันยี่สิบหก Love United Us On ทุ่มงบกว่า ห้าร้อย ล้านบาท สร้างปรากฏการณ์เฉลิมฉลองข้ามปี
ก่อนอื่นเลยนะคะเซ็นทรัลค่ะพูดถึงความพร้อมและความพิเศษของการจัดงานในปีนี้หน่อยค่ะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ครับ Bangkok Countdown นะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเป็น Original Countdown นะครับจัดมา ยี่สิบสาม ปีแล้วนะครับ ปีนี้เป็นปีพิเศษนะครับที่เราร่วมมือกับทั้งปตทกทมตำรวจแห่งชาติเนี่ยในการที่จะจัดงานตรงนี้ขึ้นมา ปีนี้เราปรับเปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมดนะครับ เวทีพลุแสงสีเสียงโชว์นะครับใหม่หมด มีศิลปินที่เป็นโซเอาคอนเสิร์ตเนี่ยนะฮะเกือบทั้งหมดในประเทศไทยอยู่ที่นี่นะฮะพีพีบิวกินนะครับนนทนนท์นะครับ อิงค์วรันธร โบกี้ไลออนทอยปามี่นะฮะโฟอีฟนะฮะเพอร์เซสนะฮะแล้วก็เจลบอยศิลปินหลากหลายเนี่ย list ทั้งหมด เก้าสิบหก เพลงใหม่นะฮะแล้วก็ เก้าสิบหก เพลงแล้วก็จะมีครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเพลงใหม่ที่ศิลปินไม่เคยร้องมาก่อน รวมถึงโชว์ใหม่ๆด้วยนะครับ รวมถึงการที่เราจะมีการทำพลุแบบเอ่อ horizontal นะฮะเป็น panoramic drone นะฮะ combine กับโดรนที่ ในการที่จะนับถอยหลังเข้าดาวไปด้วยกันนะฮะอยากจะให้เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ปีนี้แสงสีเสียงใหม่พร้อมถึงศิลปินที่โซเอาคอนเสิร์ตเนี่ยมารวมกันที่นี่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
นอกจากนอกจากคอนเสิร์ตแล้วค่ะจะมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างภายในงานบ้าง
กิจกรรมที่ที่เกิดขึ้นภายในงานเนี่ย ก็จะมีเรื่องการนับถอยหลัง countdown แล้วก็มีการโชว์โดรนโชว์พลุนะครับ ช่องสามเองก็ถ่ายทอดโดยใช้โดรนในการที่จะถ่ายทอดอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามที่จะทำนั้นทั้งแสงสีเสียงพลุ ฉากข้างหลังนะฮะ panoramic screen ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น combine ในการที่จะทำโชว์พิเศษเพื่อต้อนรับพี่น้องทุกท่านส่งต่อความรักเนี่ยไปยังปีต่อไปแล้วก็ส่งต่อความรักให้คนไทยทั้งประเทศครับ
ในส่วนของทททเองจะมีส่วนร่วมยังไงบ้างคะกับการจัดงานเขาดาวน์
ครับสำหรับปีนี้นะครับก็ถือว่าในช่วงปลายปีนี้นะครับ สถานการณ์ท่องเที่ยวก็ถือว่าฟื้นกลับคืนมาดีมากนะครับทั้งท่องเที่ยวชาวต่างประเทศก็มากันเยอะมากแล้วก็ชาวไทยนะครับก็เดินทางท่องเที่ยวกันนะครับและปีนี้ก็เป็นปีที่เรา ได้มีการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างเข้มข้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เชื่อว่าเรื่องของ marketing เรื่องของ event marketing เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ในช่วงปลายปีเนี่ยนักท่องเที่ยวก็คงจะมองหาเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเรื่องของการเขาดาวน์ครับซึ่งที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ถือเป็นจุดเขาดาวน์ที่คึกคักอีกจุดหนึ่งที่ทททได้ส่งเสริมและสัมพันธ์เพื่อโชว์ความยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ความพร้อมของประเทศไทยในการที่จะเป็น Event Hub of the World นะครับซึ่งทำให้ในปีหน้าเนี่ยเชื่อว่านักท่องเที่ยวก็คงจะเติบโตขึ้นอีกอย่างแน่นอนครับ
ในส่วนของทางกทม
ครับกทมเราก็มี การ countdown ทุกหลายๆจุดในกรุงเทพมหานครนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็เป็น original แล้วก็ใหญ่ที่สุดที่ผมคิดว่าปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ย เป็นปีที่มีความท้าทายมากนะครับแต่ว่าต่อให้เรามีความท้าทายขนาดไหนเนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดเพิ่งมีข้อมูลจากทาง Euromonitor เนี่ยให้ข้อมูลว่าเราเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยียนมากที่สุดในโลกนะครับแต่ว่าจริงแล้วกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่ขนาดมีภัยพิบัติขนาดนี้เรายังเป็นที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นศักยภาพของเรามีมากเหลือเกินแล้วก็หนึ่งในความพิเศษเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า Bangkok Countdown ก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์นะครับที่ไม่ใช่จะเป็นเพียงการส่งต่อส่งท้ายปีแต่เป็นการสวัสดีปีใหม่ด้วยให้กับชาวไทยก็เชิญชวนทุกท่านครับกรุงเทพมหานครเรามีความหวังแล้วก็มีหลายๆงานที่จัดขึ้นในช่วงปลายปีครับก็มาส่งท้ายปีกับคนที่เรารักแล้วก็ เดินต่อในปี สองพันยี่สิบหก ไปด้วยกันครับ
ในส่วนของในเรื่องของความปลอดภัยหรือว่าการจอดรถหรืออะไรยังไงบ้าง
เชิญท่านครับ
ครับในส่วนของเรื่องของความปลอดภัยครับท่านพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรครับท่านผู้บัญชาการตำรวจ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้มอบหมายให้ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับในการจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับหน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ภาคีเครือข่ายรวมทั้งกทมด้วยกว่า สองพันห้าร้อย นายในการลงมาดูแลความเรียบร้อยนะครับตั้งแต่ช่วงตั้งแต่เที่ยงเลยนะครับจนตีสองเลยนะครับจนกว่าพี่น้องประชาชนจะเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยครับก็มั่นใจว่าปีนี้การ ดูแลความปลอดภัยแล้วก็การจราจรด้วยนะครับจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเหมือนทุกปีครับ
จะเริ่มปิดถนน
ครับก็จริงๆแล้วในการจราจรนะครับเราจะ เปิดการจราจรทั้งหมดนะครับก็น่าจะเป็นตั้งแต่ช่วงตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะครับเราก็จะมีการปล่อยแถวนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในการออกดูแลพี่น้องประชาชนครับก็จะน่าจะเป็นช่วงเย็นประมาณห้าโมงเย็นนะครับจะเริ่มปิดการจราจรในบริเวณด้านเซ็นทรัลครับเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
ส่วนของทางผู้บริหารคาดหวังมากน้อยแค่ไหนยังไงกับการจัดงานครั้งนี้บ้างคะ
จริงๆแล้วเราต้องการที่จะทำงาน Bangkok Countdown หรือว่า Thailand Countdown เนี่ยเป็นเป็นแลนด์มาร์คของ คนทั่วโลกนะครับการจัดงาน countdown มีคนมองดูนะฮะจากแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยกว่า ห้าสิบ ล้านคนนะครับเราต้องการที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คของเขาดาวระดับโลกนะครับเพื่อจะส่งเสริมเนี่ยความภาคภูมิใจของคนไทยของคนกรุงเทพขึ้นมานะครับแล้วก็เราคิดว่าเราอยากจะทำให้เขาดาวเนี่ยเป็นการส่งต่อความสุขแล้วก็ความหวังดีให้กับทุกคนในประเทศไทยนะฮะก็อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการ ก็ เชิญชวนทุกท่านนะครับปีนี้เนี่ยเราทำโชว์ใหม่หมดเลยนะครับเวทีแสงสีเสียงพลุมีโดรนนะครับ ศิลปินโซเอาคอนเสิร์ต ทุกที่เนี่ยมารวมกันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ มีเพลง list เก้าสิบหกเพลงนะครับ อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเพลงที่ไม่เคยศิลปินไม่เคยร้องมาก่อนนะครับเริ่มตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนครึ่งนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยมาที่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะมาเข้าดาวด้วยกันครับ
เรียบร้อย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ